ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ. ສະບາຍດີປ້າລຸງລູກ. ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ໄດ້ຫຍັງນະ? ຫື? ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂອ້
ເປີດກ່ອງຂອງຝາກ ລະວັງແຕກ.
ໂອ້ຍ
ເມຍວ່າຕົວລະວັງແຕກ.
ມັນຊິໝົດ.
ຄວາຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເດັກນ້ອຍວ່າກ່ອງຂະໜົມພີ່ນ້ອງ ຫາກະມາເຈົ້າຂອງ.
ຄວາຍແລ້ວມັນຍັງບັນຫານະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ບັນຫາ ມາເທີນເຮີ້ຍ ແຈ້ງໝົດລອງດູເດ້.
ຂອບຄຸນຂອງຝາກຈາກເອື້ອຍໃຈດີ ເພິ່ນຝາກຫຍັງແດ່ເນາະ ມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງນຳກັນ.
ໂອ້ຍ ພັກກັນຈັກວ່າ ພາກັນຮຸບວ່າຂະໜົມ.
ເວົ້ານະແມ່ນະ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເລັວ
ສະບາຍດີປ້າລຸງໄວ້.
ເລັວ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ມາຄ່ະ ມາບັດນີ້.
ສະບາຍດີປ້າລຸງໄວ້.
ເລັວ ເລັວ ຍິ້ມ ເລັວ
ບໍ່ໄດ້ກິນຊະແນວນີ້.
ເອົາໄວ້ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ພາກັນມາຮຸບກ່ອງ ຄິດວ່າຂະໜົມບໍ່ຈັກ.
ນີ້ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ປັດຈຸບັນສະບາຍດີສາລະຄາວນີ້.
ພຸ້ນກ້ອງ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ບໍ່ໄດ້ກິນຄັນແນວນີ້ນະ.
ອອກໄປວ່າມາ ມັນປິ່ນໜ້ານີ້ບໍ່?
ເບິ່ງໄດ້ບໍ່? ຍັງຊື່ໄດ້ ຍັງຊື່.
ຮອດນະແມ່ບັກຫຼ້າ.
ແກະເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຊິອີຫຍັງເນາະ. ໂອ້
ກ້ອນຊອຍກໍມີ.
ເບິ່ງເຮີ້ຍ ເບິ່ງ
ຂຽນໄວ້ໃນຮູບອີຫຍັງ.
ໜູນ້ອຍ ມີຫຍັງລູກ?
ອູ້ ບໍ່ມີດອກຂະໜົມນະ ຂ້ອຍວ່າ ຂຽນວ່າລະວັງແຕກປານນີ້ນະ.
ຂຽນວ່າລະວັງແຕກເນາະ. ຄັນຂະໜົມແຕກແລ້ວບໍ່?
ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ.
ນັ່ງ ນັ່ງ
ນັ່ງນີ້ ມານັ່ງພີ້.
ຕາແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ ຄັນແນວນີ້ນະ ຈັດຂະໜົມໃໝ່ໆເດີ ຄັນບໍ່ແມ່ນຂະໜົມນີ້. ເດັກນ້ອຍອັນພາກັນເຜົາຢູ່ ວ່າແກັດຂະໜົມ.
ນ້ອງດຳ ໄອ້ດຳເມືອແລ້ວເນາະ.
ມັນນົວແຕ່ແບບເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃຫຍ່ກໍຍັງຕາຈ້ອງຢູ່ນີ້ ຂະໜາດປ້າມັນຍັງຕາຈ້ອງຢູ່ນີ້.
ເປີດອີກ
ຈະເບິ່ງຈະເຈາະທາງຂ້າງບໍ່ເນາະ.
ຈະເຈາະເບິ່ງ
ມິນນີ້ກໍວ່າມິນນີ້ວ່າແຕ່ຂະໜົມ. ຄ່ອຍໆນະ ຄ່ອຍໆແຫກອອກມາ.
ທາງນີ້ບໍ່ງາມບໍ່ຈັກເລີຍເນາະ.
ຢ່າພາແຄ່ນ້ອຍ ມາລຸ້ນນຳກັນລູກວ່າຊິມີຂະໜົມບໍ່.
ຄັນບໍ່ມີຂໍໃໝ່.
โอ้ไก่ก็จะเข้ากล้องนะพี่น้องเอ้ย
ไก่ก็พ่ออยากมาแสดงน้ำ
ไก่ก็ยังมาแสดง
ตัวแสดงของแม่มินนี่ค่ะนะ แกไปแกมาแบบนี้แม่มินนี่บ่กล้าเกะยันเป็นหยังเนาะ
ได้นะจะแกะออกเบิด
ออกสั้นนี่มันยังอีกสั้นหนึ่ง
จะรักไอ้ยิ้มสบายดีนะคะ
แทนแทนแทนลูกสาวไปนี่ค่ะพี่น้องเอ้ยตาจนบ่ขาบ
ไล่เลย
นานิโมง
มา790
อย่าพลาด
อย่าพลาดอย่าพลาดเด้อ
พี่น้อง
จุบเพิ่นว่าขนมมึงเลิกคอยเช็ดให้เด้อ
ขนมนางลงนางลงนางลง
โอ้ย
ยัดซะ
มีขนมมาลูกหลา
แม่เบิดแหละบ่มีขนมซ้
นี่นี่
นี่นี่นี่ว่าซั่นนี่นี่นี่บักจอยว่านี่นี่นี่ว่าซั่น
ำดอกไผ่ฮะบ่แม่นขนม
หลอดไพ่บักร้อยถ้ามันเบิ่งในข้างๆนะหลอดไพ่
จับดู
หลอดไพ่เห็นบ่สีขาวๆนะโอ้ยบาดนี้เขาเจ้าย่างผ่านหลังเงินแม่มันนี่ก็จะตกใจ
อีหยัง
ไฟ
อีหยังโอ้ยมันกิโลนึงอีหยังน้ำร้าน
อย่าพาครับอย่าพาเด้อ
พี่น้องเอ้ยว่าแต่ลูกแรกก็ว่าแต่ขนมมาแหละ
ชุบเพิ่นว่าขนม
เออซอยละซาวจับพูดพูดให้คักๆเอ้ย
อ้าโธ่
ยังมงส่งใต้เขีย
บอนใส่ดอกไผ่
เอ้ยเอ้ยฟังเด้อแม่แล้วว่าหวานอัน
เออว่าได้
แล้วว่าตะเกียงไต่เขียดแล้วว่ะ
ได้สีใส่เป็นเลย
หันใส่แต่ว่าตั้งใช้ระบาดนี้เนาะ
ยังนี่น่ะ
เอามีทานนี่บอกนั่น
แล้วว่าได้ติ๊กตักติ๊ก3 โมง
บ่แม่น
อีเมลตะเกียงไต่เขียดมาแล้วเอ้ย
นี่ ยันแนวห้องเนี่ยจักนี่ไหน
ต้องเบิ่งก่อน
เคยเห็นแล้วพี่น้องเลย
เรายังไปด้วย
เบิ้งจะตัดตอนมันเบิ่งมันหนีตาตั้งเลยผิดหวัง
พากันลุผิดหวังอย่างไงว่าพากันว่าขนม
แล้วร้านน้อยอันแบบอันกระซ้าก็ยังไปยังมาอยู่บ่ได้เบิ่ง
ยังเฮ้ยนะเฮ้ย
สาวสาวแต่แล้วเฮ้ยบ่เคยเห็นเฮ้ย
นี่เขาเจ้าใส่นั่นนี่ก็คิดว่า
โอ้ยชนะนะพระเจ้า
เขาเจ้าห้องอันนึงแล้วก็
ใส่ทางในนะ
คือซีเมนต์
มันมีสี่อัน
สี่ข้างบ่จักเบิ่งหาเฮ้ยบ้างดูค่ะ
นักแล้วก็มันหลุดกันเลย
ลองวัด ลองวัดใส่นี่ดูค่ะที่มันมีเสียนนะลองวัดดูมันเข้าพอดีบ่
ใส่ทางในบ่ แม่นเลยนะ หึ
คือสีแม่นเขาว่า
ข้าวหันแล้ว
ใส่เป็ดว่าล่ะต้องมีแนวไข่โอ้ยเจ้าบ่แซ่บถามเราก่อนโอ้ย
ก็ได้ว่าก่อนเขานั่น
บ่ว่างนะเออเออ
เดี๋ยว
นี่เดียวนี่
นั่นแหละเฮ้ย
อันน่ะ
พอดีบ่ ลองว่างสะก่อนพอดีบ่
บ่ดีอันน่ะ
เออ
แม่นบ่ล่ะ
มันก็สิแม่นแต่ว่าสี่เจ
แม่นอะไรเนาะเฮ้ยเนาะ
เออ
เป็นยังสิบ่แม่
แล้วก็เห็นนั่นนี่เนาะ
ต้น พักว่าต้นนี้
แล้วก็เอาหลอดไฟเข้าบ่บาดนี้
มันสิภาพประจำอันนี้โอ้ยภาพได้อันนี้นะ
ขับล็อก
เออผับหลอกอันนี้ไว้เนาะเออ
ภาพกอดอันนี้เออ
โอ้โห
เด็ดทางนั้นทางนั้นก็ภาพเข้ามานี่นะ
พี่น้องเอ้ยบ่เคยมีครั้งแรก
แม่น้องน้ำบอก งับเขาเนาะเฮ้ยบัดนี้เนาะเอ
ครั้งแรกจ้า
ข้าวใส่
อ
ให้ลองมึงจะซื้อนะ
ตรงงับตัวนั้นลงมาลองเบิ่งก่อน
ข้าวใส่ มาแล้วจังเมื่อจังใส่
ดอกไผ่
ลองเบิ่ง
ดอกไผ่
หลอดไฟเฮือนใหม่เพิ่น
นี่เด้เนาะ
เออ
มันมีหลอกกัน ใช่บ่เป็น
อีเมลว่าตะเกียงอีเมลว่าตะเกียงเงี้ยงเขียดเราอะ
ขอบคุณเรือละลายเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย
อายุดีแมงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
โดยเด้ๆๆเนาะ
เอื้อยผู้อยู่ทางเมืองนอกอะไรพี่น้อง
เนาะ นี่เบิ่ง
งวดหน้าก็จะลืมขนมนะเอื้อยเด้อ
อย่า เอ้ยอย่าลืมขนมนั่นน้องๆเด้อละลานเด้อเพราะว่าพากันมาขุบอยู่
ร้านน้อยมึง สร้อนอยู่น้องดำ
กระจกนูน
จุบนว่าจุบนคือว่าขนม
เอื้อยเพิ่นฝากมาให้เฮาใส่อัน เฮือนเนาะบ่อนอัน
ใส่เฮือน
เฮือนเฮามันเป็นทางสามแยกเด้พี่น้องเฮือนเฮาพอดีตรงทางเลยเพิ่นเลยฝากมาให้
อ๋อระยะเขาเจ้าบ่เห็นแบบว่ารถมาเขาเจ้าบ่เห็นเขาก็เปิดไฟไว้เห็นบ่
เพิ่นฝากมาให้ใส่เพิ่นว่า
โอ้ย ติดนะเขาอ่ะนี่
พอมาเห็นนั่นคืออันรถไฟก็จะบีบเบรกกึกแล้วบ่
ปิ่นเนาะปิ่นเนาะ
เด็กใส่เขาภาษาบ่
เห็นบ่ฮะ
เราเฮือนแล้วเนาะหมอนี่
เห็น
เออที่เราเฮือน
บอกกันว่าจะชอบไปผ้า
น้อง น้องยิ้มบ่เห็น
โอ้
ยิ้ว เราก็จะตกใจแล้วเนาะ
เงื่อนบาวด่าบ่
อัน อันนี้ก็เป็น
น้องยิ้มบ่เห็น
เงินบักด่าว่าซั่น
ดอกไฟ
คือไฮโซแท้เงินบักด่าเลยหลอดไฟก็ได้ เอาออกมาก็ไว้ก่อนเฮ้ยไปเลยจะไปติดอยู่เฮือน
เอาไว้ก่อนเนาะ
กระจุกนะ
มีจักวิธีเลยแต่ว่า
มือแกบอกเลยบัด
บ่มันก็นอน
มูลค่าหลายเติบเลยเนี่ย
เออร้านไส้ก็มันยืนบังกล้องอยู่เฮ้ย
ทำอย่าบังก็
หัวอีก
แต่น้ำเฮาเนี่ยก็790เลยพี่น้องเนี่ยเกือบ800เลย790อ๋อติดตก เอาไว้ห่อไว้ห่อไว้
นะลูก
ลอยเอ้ยอย่าทำมันหอดบ้านปังนะลูก
สิซื้อมาจากไหนบัดนี้จังสิบ่แตก
แบบว่าบ้านนอกเนาะ
อุ้มเมื่อยแล้วเฮ้ยทำไมไม่รู้
อย่ากระจกมันแตกมาก
ถ้ายังมันแตกก็ให้นุ่นสูงลองใส่บังก่อน
ห่อไว้
ใส่ต้นน่ะบ่น่ะ
แล้ว
เห็นบ่ ฮะ
เห็นแล้วสาวอยู่
เห็น
เห็น
บาอยากหัวนะพี่น้อง
ยิ้มอยู่
บ่เคย
บ้านนอกบ่เคยใช้พี่น้องเฮาเลยบ่จัก
บ่
ว่าจะกินกับมาตีขนมก็ได้
ยอมรับว่าบ่ฮู้อีหลีพี่น้องบ่ฮู้วิธีใช้
ครั้งแรกของข่อยดิ
ครั้งแรก
บ่แม่นว่าครั้งแรกของได้เลยพี่น้อง ครั้งแรกทั้งเบิดเลย เขายังบ่ฮู้เลย
ไฟหม้อใหญ่ๆ
เขาเห็นแต่ในกรุงเทพนะเฮ้ย
นั่นจ้ะ
บ่แหละ
เขาเห็นแต่ในกรุงเทพเขาจะเอาใส่นะ
ใส่แว่นเด้อครับ
เต็งกันบ่
มันติดอะไรมัน
ติดอยู่ที่หน้าเฮือน
น้ำมันแจ้ง
ใส่
พอได้ข่อยบ่เห็นจะสัก
ไปกระจก เราเห็นตามซอย
แล้วก็ส่องเห็นบ่ ยังอยู่บ่
เอาแบบว่าเฮาเฮือนข่อยมันตรงทางเด้ แก้เคล็ดกันซะ
รถมาก็เห็นกระจกเพิ่นนี่ต่อเขาว่าซั่นเถาะ บีบ
แก้เคล็ด
มาแบบตะกี้เพิ่นอยากเอาแบบกระจกอิหยังก็แปดเหลี่ยมมาให้อะไร มันมีพวกยันต์พวกหยังแล้วเฮาบ่เอา เฮาอยากได้แบบบ่มีหยังอะนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยจัดให้แบบบ่มีหยังเลย เป็นกระจกซื่อๆ
เอาไว้
ได้ของยังเจ๊
คือบ่เอาหนามเนาะ
ของป้าว่าจะไปขุดกะปู
โอ้ย หน้าเจ๊คือมาดำแท้น่ะ
โอ้ ดำยังวะ
โอ้ย ไล่จับอีก
ทาครีมนะกว่า
เอ้ย
ทาอยู่มาบ่ค่ะ
ให้ส้ม
ทาครีมยังเจ๊เดี๋ยวนี้
ขอบคุณป้า
ให้ส้มมาลงทาน แล้วค่อยมาลงทาน
ป้าจากเมืองนอกเด้อ
ขอบคุณเด้อป้า
เอา เอา บ่ขาวเลยนี่ล่ะ
นั่น
ที่
มันสิตอดเพิ่นน่ะ
มาให้หนูน้อย
บ่ได้ยาก
ขอให้ป้า
ป้าตัวเอียงน่ะไปของเขาเลยวันนี้นะ
เป็นนั่นอันทาครีมบ่อันนั้นบ่ ทาครีมราคาบ่แพงบ่
ขอบคุณหลายๆ
เอามาโลดละ ตลับละ 1,500 นะเจ๊
อัน
อ้าว ไม่
กับหนึ่ง 5,000 กีบหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆ
หลานๆ ว่าขนมพากันมาหุบลัง
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
เออ ไหลไปบ่ได้ยะ
อายุมั่นขวัญยืน
เอ้า มาอีจ้อยทั่วเมืองบ่
งวดหน้าขอขนมเด้อป้าจ้ะ
ขอให้เฮงๆ รวยๆ สวยๆ ขึ้นกว่าเก่าเด้อป้าเด้อ
บ่ปานใดแล้ว ไปสิ กล่องละ 300 เด้อฮะ ไปเอาเนาะ
ทำไมลูก
กล่องละ 300
เฮ้ย
ไปไหม ไปบอกป้าแม่ คันอยากขนมไปไว้
แต่นั่งลงไหม
เร็วๆ นั่งลงมานี่ นั่งลง
นั่งลง ระเบาต้องมาเอา
เอา เอาน้ำ
เอาเว้า ป้าเอ้ยจ้ะ
ป้าเอ้ย
ว่าไว้
ป้าเอ้ย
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 หันมึงเข้าตะกูลูก
ป้าเอ้ย
ป้าเอ้ย ขอขนมเด้องวดหน้าจ้ะ
ป้าเอ้ย
โอ้ย บ่ได้กินดอกคันแนวนี้นะ
อาย เห็นแต่แขว เห็นแต่แขวเหี้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินดอกคันแนวนี้นะ
บ่นุ้ย อีนุ้ยก็ย่านเพราะอีนุ้ย
ลาเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี
เออ บ่ได้กินขนม
บ่ได้กินดอกอีนุ้ยเอ้ย
สบายดีป้าลุง
โอ้
กินอยู่นะ